มาดูครับพี่น้อง วันนี้ผมจะทำเมนูง่ายๆนะครับ จ่านไข่ มาดูกันว่าผมจะทำยังไงครับพี่น้อง ผู้ใดเคยกินไหมครับ จ่านไข่ด้วยครับ อาหารเช้าผมครับ <laughs> ทำง่ายๆด้วยครับพี่น้อง ผมใช้ไข่สี่ลูกเลยนะครับเนี่ย อันนี้ไข่ไก่เลยครับ บ้านผมไม่กินไข่เป็ดเลยครับ ใส่สี่ลูกเลยครับ นี่ ได้ไข่มาสี่ลูกปุ๊บ เราตีให้แตกก่อนครับ แล้วค่อยปรุงรสเนาะครับ ได้ที่แล้วครับพี่น้อง ตีได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะปรุงรสนิดนึงนะครับเนี่ย ผมปรุงรสบ่หลายครับพี่น้อง ใส่รสดีนิดเดียวพอ ใส่รสดีประมาณเนี้ย ผมใส่แค่นี้เนี่ย สูตรใครสูตรมันนะครับพี่น้อง <laughs> มันเฮ็ดได้หลายสูตรครับ แล้วแต่คนชอบเนาะ ใส่ซอสซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่น้ำมันครับ ใส่น้ำมันสักนิดนึงด้วยครับพี่น้อง พอละ ตีเลยครับ ให้เข้ากันครับ บ้านผมเรียกจ่านไข่ ภาคเหนือเขาเรียกไข่ป่ามเด้อครับเนี่ย ไข่ป่าม แต่ละภาคเรียกไม่เหมือนกันเนาะครับพี่น้อง แต่บ้านผมเรียกจ่านไข่ แม่ทำให้กินตั้งแต่น้อยนะ ผมมักเด้อครับ เพราะว่าจ่านไข่เนี่ย เราจะบ่ใส่น้ำมันเนาะครับ ใส่ใบตองนะครับนะ ผมก็ใส่หอม ต้นหอมนิดนึง แล้วก็หอมหัวแดงนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันหอมครับ ผมมักกินเด้อครับ อยู่กรุงเทพฯบ่ได้กินหรอกครับ ยังไง ได้กินแต่ทอดไข่ เจียวไข่ เสร็จแล้วครับพี่น้อง เราก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ ปรุงรสประมาณเนี้ย เนี่ย มีใบตองกับน้ำครับ เดี๋ยวเอาน้ำใส่สักนิดหนึ่งนะครับ น้ำใส่สักประมาณนี้ครับ ผมชอบในความหอมนะครับพี่น้อง ความหอมอะ หอมของใบตองนะครับ ผมก็เทลงไปเลยนะครับพี่น้อง เนี่ยเราจะทิ้งไว้สักพักครับพี่น้อง ดูพี่น้อง สีสันนะ สีสันเริ่มจะสุกแล้วเด้อครับเนี่ย ผมจะเอาฝาหม้อปิดไว้สักหน่อยหนึ่งครับ แล้วรอดูหน้าตานะครับว่าแซ่บบ่ครับ แต่บอกเลยนะ กลิ่นหอมมาแล้วนะ ดูครับพี่น้อง ดูหน้าตานะครับ แป๊ว สีสันได้แล้วครับพี่น้องนะ หอมๆ เลยเด้อครับเนี่ย เตาถ่านเลยครับพี่น้องเอ้ย หอมๆ เลยเด้อครับเนี่ย เป็นไงสูตรผมอะ อันนี้แม่ทำกินประจำเลยครับเนี่ย แต่ก่อนตอนเป็นเด็กน้อยอะ ผมกินไข่ป่าน บ้านผมเรียกไข่จ่านนะครับเนี่ย เรียกบ่คือกันเนาะครับ ดูครับ หน้าตาครับ เนี่ย เขาเรียกว่าไข่ป่าม หรือว่าที่บ้านเรียกว่าไข่จ่านเนาะครับเนี่ย จ่านไข่อย่างเงี้ย ดูครับพี่น้อง ดู ดูข้างล่างมันก็จะเกรียมๆ นิดนึงด้วยครับเนี่ย มันก็ยังบ่ไหม้เลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูครับพี่น้อง กลิ่นมันหอมมากเลยเด้อครับเนี่ย หอมใบตองเนาะครับ แล้วเราก็บ่มีน้ำมันด้วยนะครับเนี่ย ทำวิธีเนี่ย ผู้ใดชอบแบบที่ว่าบ่ชอบน้ำมันเนาะครับ ไข่อะ ทำแบบนี้ครับพี่น้อง อื้อหือ หอมใบตองครับ แล้วก็หอมต้นหอมเนาะครับพี่น้อง สุดยอดครับ มากินไข่จ่านหรือว่าไข่ป่ามนำกันนะครับพี่น้อง อุ้ย หอมหุยๆ ครับพี่น้อง ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย